สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยอีกแล้วนะครับ กระบะสวยๆ ตัวสีดำหล่อๆแต่งทรงโลแม็กเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ตัวพิเศษนะครับ ย้ำว่าตัวพิเศษด้วยนะครับ เพิ่มความเบา เพิ่ม speed ให้ตัวรถ เพิ่มความ balance ให้รถ สวยหล่อ น่าใช้ไม่พอได้รถสเปคที่เรียกว่าจัดทรงลงล้อมาให้คุ้มๆแล้วนะครับ ไม่ต้องไปออกใหม่ ป้ายแดงได้เกียร์ manual นะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับ ย้ำว่าได้เกียร์ออโต้เลยนะครับ ในราคาไม่ถ้าออกใหม่คันนี้ แปดแสนถึงเก้าแสนนะครับ วันนี้เหลือแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นี้นะครับ ได้อะไรบ้างผมบอกเลยนะครับ คุ้มอย่างแรกเลยนะครับ มันคือนะครับน้องของตัว สี่ ประตูนะครับ น้องของ สี่ ประตูมันคือ Smart Cab นะ ตัวนี้ Smart Cab ยกสูง Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ เหลือคันเดียวนะครับ คันอื่นติดจองหมดแล้วนะครับ แต่ตัวนี้พิเศษอย่างคือแม็กขอบ สิบแปด นะครับ แม็กขอบ สิบแปด ยางใหม่ แม็กแท้ๆแต่งมาเรียบร้อยนะครับ หน้าโฉมหน้าโฉมตาหล่อๆดูๆแบบนี้ได้เป็นโฉมหน้า Rocco นะครับโฉม Minor Change ปี สิบแปด ทะเบียน หนึ่งแปดหนึ่ง คันนี้เลยนะครับ ยังโสดยังไม่มีเจ้าของนะ ใครสนใจจับจองได้เลยนะครับผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ รายได้ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน ขึ้นไปออกได้เลยนะครับ อาชีพการงานชัดเจนนะครับ ตรวจสอบได้ ผมบอกเลยว่าออกคนเดียวได้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ปีใหม่ด้วยสภาพกริบด้วยได้เกียร์ออโต้นะครับ ยอดจัดสูงๆเลยนะครับ ยอดจัดล้นๆนะครับ จัดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หล่อๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดกันดุดันมากๆ น่าใช้มากๆนะครับ ถ้าพวกนี้จะบอกว่าได้ด้วยได้ตัวเฟรมนะครับ เฟรมชัสซีต่างๆนะโครงสร้างเหมือนพวก Fortuner นะครับคลาสเดียวกันเพราะเป็นรถแบรนด์เดียวกันประเทศอ่าเป็นค่ายโตโยต้าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ยังโสดยังว่างนะครับ กระจังหน้าหล่อๆนะครับ ทะเบียน หนึ่งแปดหนึ่ง ช่วงลงช่วงล่างแน่นๆอยู่เลยนะครับ ยางเฉียง สี่สิบห้า องศาให้ดูว่าดอกยังเหลือเยอะๆนะครับ ใต้ท้องต่างๆเดิมๆไม่มีรอยกระแทกใดๆเลยนะครับส่วนกระจกมองข้างนะครับ เหมือนพวก Fortuner นะ ได้เหมือนกันได้เป็นโครเมียมนะครับ โครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวติดตั้งไม้ครบ ฟิล์มรอบคันนะครับ ฟิล์ม แปดสิบ รอบคันนะ ได้ฟิล์ม แปดสิบ รอบคันนะครับ กันสาดติดตั้งมาให้นะครับ หูจับประตูได้เป็นโครเมียมนะ เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็งานด้านในนะครับ ดีไซน์ได้สวยนะครับ ดีไซน์ได้สวยเลยได้นะครับ โครงสร้างเดิม หัวนหัวน็อตเดิม ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ไม่มีขยับสักจุดนะครับ ย้ำว่ามีไม่มีขยับสักจุดเลยนะครับ หัวหัวน็อตเดิมๆ โครงทรงโครงสร้างเม็ดองเม็ดอาร์คสปอตเดิมแท้เลยเห็นไหมนี่ครับ เดิมๆนะครับ ย้ำว่าเดิมทุกจุดนะครับ การันตีเรื่องเรื่องโครงสร้างให้เลยนะครับ คุณซื้อกับเราคุณสบายใจเลยว่าคุณไม่ <laughs> ได้รถสวยไปใช้ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เล่มมีให้ดูโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อสดโอนได้เลยนะครับ ซื้อสดโอนได้เลยนะครับ มีเล่มให้ดูนะ มีเล่มเอกสารให้ดูอยู่ครบนะครับ เกียร์ก็เกียร์ออโต้ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนู้นเนาะ ให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ แอร์แบ็กทางซ้ายมีให้ครบนะ ประตูเดิมนะครับ ซีต่างๆเนี่ยเดิมหมดเลยเห็นไหมครับ นี่ซีลเดิมนะ สภาพเดิมๆนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะ Smart Cab นะครับ Smart Cab ใครหาอยู่หล่อนะครับ บอกเลยหล่อมากนะครับ งดงามสวยตรงปกแน่นอนนะครับ ล้อหน้าก็สวย ล้อหลังก็สวย เพราะแต่งมุงแต่งแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับ ปกติได้รถขอบ สิบเจ็ด นะ แต่คันนี้ได้แม็กขอบ สิบแปด แล้วล้อเบาขึ้น speed เร็วขึ้นนะครับ และด้านท้ายนะครับ ไฟเบรกไฟถอยต่างๆอยู่ครบได้ได้ไฟท้ายเดิมแท้ด้วยนะครับ เดิมแท้ทั้งหมดนะครับ กระจกก็แท้ช่วงล่างก็แท้ เรียกว่าเดิมแท้ทั้งคันจากป้ายแดงนะครับ ไม่ต้องกำเงินแปดเก้าแสนเพื่อไปออกใหม่ป้ายแดงต้องดาวน์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องครับ วันนี้นะครับ ออกรถกับเป้ดาวแค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะครับ ออกได้ทุกอาชีพ ไปได้ทุกเคสนะครับ ดันได้เลยนะครับ ผมดันเคสให้ได้นะครับพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานต่างๆ ออกได้หมดนะครับ อยากได้กระบะสวยๆไปใช้นะครับ ผมการันตีให้เลยนะ โครงสร้างการันตีให้เลยนะครับ คุณได้รถสวยใช้แน่นอนนะกระชนท้ายติดติดตั้งมาให้ครบนะครับ ช่วงช่วงล่างแน่นๆนะ ในเรื่องของลูกลูกหมากเดิมนะครับแหนบเดิมยางอะไหล่ไมกิฟนะครับ ท่อเดิม ท่อเดิมนะยังมาท่อเดิมนะครับ ดูแม็กไลเนอร์นะครับ ติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งมาก็ทำให้ตัวกระบะเดิมเนี่ยไม่เสื่อมไม่เสียนะครับ ทำให้รถเนี่ยคงอ่าคงนะครับคงความงามเหมือนป้ายแดงเลย แล้วก็สภาพยังใหม่อยู่นะครับ สภาพยังใหม่อยู่นะครับแม็กไลเนอร์นะครับ ริ้วรอยการใช้งานแทบไม่มีนะครับ แทบไม่มีเลยนะครับ มีคันเดียวนะย้ำมีคันเดียวนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ นี่รางนองน้ำไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนเลย สภาพสวยกริบนะครับ นี่เดิมๆนะครับ ดูได้เลยนะ เอาไปใช้งานกันนะครับ ตัวรอยต่อกระบะนะครับ ตัว C ต่างๆนี่ตรงนี้สังเกตเลยนะครับ นี่ได้เดิมแท้นะครับ ไม่มีรอยต่อนะครับ สภาพเดิมกริบสวยๆนะครับ ไมล์แค่แสนเดียวด้วย ผมย้ำว่าไมล์แค่แสนเดียวนะครับ ไมล์กลางๆนะ ไมล์ไม่น้อยเกินไป ไม่เยอะเกินไปนะ รถ ปีสิบแปดแล้วก็มีการใช้งานปกตินะครับ ก็ สี่ห้า ปีนะรถนะครับ อายุการใช้งานนะครับ ก็ปีละ สองหมื่น โลนะครับ แล้วก็เลขเฟรมชัสซีนะ บอกเลยว่าเป้คัดมาให้แล้ว ชัดทุกตัวอักษรนะครับ ถ้าเลขฟงเลขเฟรมเนี้ยไม่ชัด มันไม่ขายมันขายไม่ได้ราคาเสียราคาตกนะครับ นี่เห็นไหม ชัดทุกตัวอักษรคมทุกเม็ดนะครับ คมทุกเม็ดดูได้เลยนะครับ ไล่ดูได้นะครับ ไม่มีสนงสนิมขึ้นแน่นอนนะครับ ตรวจให้หมดแล้วนะครับ ตัวกระบงตัวกระบะได้เดิมแท้หมดเลยนะครับ สวยกริบนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ แล้วดูงานด้านในนะ ตัวนี้นะครับ งานด้านในนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแบบใหม่ มีปีก bucket seat เป็นเบาะผ้าไม่อมความไม่อมซับความร้อนนะครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้หุ้มหนัง two-tone สีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำนะครับ นี่โหมด Eco โหมด Power มีให้เลือกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดูนะ สตาร์ทให้ดูเลยนะครับ อ่ะสตาร์ทให้ดูนะครับ ความใหม่นะครับ เทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะครับ พวงมาลัยสามก้านตัว U นะครับ รับสายวางสายได้สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ แต่ดังๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูจอ display ตรงนี้นะครับ ว่าเลขไมล์มันแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไมล์แค่แสนเดียวนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับ นี่บลูทูธบลูทูธต่อได้นะครับ ระบบไฟทุกอย่างผม คิว ซี ให้หมดตรวจให้หมดทุกอย่างนะครับ ซื้อรถเป้คุณสบายใจเลย คุณได้รถสวยเดินไปใช้และผมก็ตรวจให้หมดทุกอย่างนะครับ ทุกระเบียบนิ้วนะครับ ด้านท้ายด้านหลังนั่งได้สามคนนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ดูได้เลยนะ นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆงานด้านในสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ คือมือแม่แรงอยู่ครบนะครับ คือมือแม่แรงอยู่ครบเลยนะครับ อยู่ครบไม่มีสนิมขึ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับการันตีเลยไม่ใช่รถน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ขายราคานี้บอกเลยว่าไม่มีรถน้ำท่วมนะครับ ผมขายราคาถูกๆนะครับ รถเกรด A มาตรฐานนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมโครงสร้างเดิมไม่เสื่อมไม่เสียนะครับ ซีลเดิมสภาพสวยเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ แล้วก็นะครับไปดูที่หน้าเครื่องบ้างนะครับ เป็นยังไงมาดู ผมเลยบอกว่าคันนี้ได้กระจกพับไฟฟ้านะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ ขับเกิน ยี่สิบ มันล็อกให้เองนะครับ ไฟฟ้าหนึ่งบานแล้วกระจกบานเลื่อนกระจกนะครับ อีกหนึ่งบานก็เป็นไฟฟ้าแต่ว่าเป็นมือกดเอานะครับ อ่ามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คุ้มค่าขนาดนี้แล้วมาดูห้องเครื่องบ้างนะครับ บอกเลยสวยมากนะครับ สภาพกริบเลยนะครับ เอี่ยมเหมือนป้ายแดงนะครับ วันมาดูรถจริงวันมารับรถนะครับ ก็สวยเอี่ยมเหมือนแบบนี้นะครับ ผมล้างสปาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ของทองแถมผมจัดการให้เรียบร้อยวันรับรถเลยนะครับ ลูกค้าได้รถสวยไปใช้แน่นอน มาดูอีกจุดหนึ่งคือห้องเครื่องนะครับ เป็นยังไงมาดู คมทุกเม็ด ชัดทุกตัวอักษรทุกระเบียบนิ้วนะครับ ฝาเดิม ฉนวนกันความร้อนอยู่ครบเดิม เครื่องเดิม คานหน้าเดิม หมุดตะกงตะไก่ไม่มีแกะไม่มีขายดูเลยนี่นี่ดูเลยซูมให้ดูเลยนะครับ นี่เห็นไหมคานหน้าเดิมนะครับ สีเดิมไม่มีไลท์นะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ ไม่เอาได้ไงแบบนี้นะครับ ไม่ซื้อได้ยังไงนะครับ ใครซื้อก่อนได้ก่อนนะครับ นี่ตาปงตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบเห็นไหมนี่ สีเดิมไม่เคยเคลียร์นะครับ แก้มเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลยเห็นไหมครับ ชัดทุกตัวอักษรตัว อาร์ ดับเบิลยู โลโก้ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบ คมทุกเม็ด ระบบอ่า เอ บี เอส อยู่ครบนะครับ คันนี้ได้ เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อนะ ย้ำมาทั้งสี่ล้อเลยนะครับ กองโซล่าอยู่ครบนะครับ กองโซล่าบอกเลยไม่มีตรงไม่มีตันนะ ผมในการ คิว ซี ให้หมดตรวจให้หมดนะครับ ห้องเครื่องระบบไฟช่วงล่างตัวบอดี้นะครับ ซีลตัวถังเดิมๆไม่มีรอยกระแทกไม่มีรอยชนนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบแบบนี้ซื้อได้นะครับ ไม่มีอย่าซื้อนะ ถ้าไม่มีอย่าซื้อเด็ดขาดนะครับ ไปเจอที่ไหนไม่ไม่มีอย่าซื้อนะครับ นี่ปีสิบแปด เดือนพฤศจิสติกเกอร์มอกโรงงาน คานหน้าเดิมใส่โครงใส่กาวอยู่ครบ แบตเตอรี่ใหม่กริปคานหน้าเดิมหัวโนน็อตไม่มีแกะไม่มีไข หมุนตะไก่อยู่ครบนะครับ คานหน้าหัวโนน็อตใหม่กริปเลยนี่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ คุ้มๆนะครับ ไม่ต้องจ่าย แปดแสน เก้าแสน นะครับ เอาไปแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้น ใครอยากได้กระบะคันนี้นะครับ รีบจองมาเลยนะ เพราะว่าจะไม่ทันเอานะครับ ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะครับ คันนี้ปี สิบแปด โฉมไม่ได้เชนหน้า Rocco รอแต่งทรงลงแม็กเรียบร้อย คุ้มมากๆ โปรนะครับ เดือนนี้นะครับ แถมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะครับกองล่างกองหลังแถมให้หรือเซนเซอร์จะเอาอันไหนเลือกเอานะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง สนใจโทรมาครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ บอกเลยอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ ดูคลิปผ่านสื่อ YouTube แล้วนะครับ ซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับ ผมทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เตรียมเอกสารไว้ก็พอ อย่าบอกว่าเตรียมอะไรบ้างไม่ต้องห่วงนะครับ อาชีพอะไรก็ออกได้นะครับ ขอมีที่หน้าอ่าหน้าลงหน้าร้านชัดเจน อาชีพการงานตรวจสอบได้ออกได้หมดเลยนะครับ สนใจโทรมาวันนี้ไปขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคันไหนรอติดตามได้เลยนะครับ รีบจองมานะครับ ก่อนที่มันจะไม่อยู่นะครับ บอกก่อนเลย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ